สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีพุ่งระหว่างวันทะลุ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนย่อลงมาต่ำกว่าระดับดังกล่าว ยิวแท้จริงพุ่งแรงกว่าจึงกดความคาดหวังเงินเฟ้อลงมา five year break even ปิดเมื่อวาน สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ Year to date low ใกล้จุดต่ำสุดในรอบปีค่ะ Fed Watch ทู ชี้โอกาสขึ้นดอกเบี้ยแรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พุธนี้ เหลือ probability น้อยลง แปลว่า เฟดเข้มสุดแล้วหรือ Peak Hawkishness ในระยะสั้น แต่ความน่าจะเป็นที่ Fed Funds Target จะสูง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในปีหน้ามีมากขึ้น ตอกย้ำภาวะดอกเบี้ยสูงยาวนานหรือ Higher for longer ค่ะ หุ้นสหรัฐ comeback ระหว่างวันจนปิดบวกได้ สีเขียวกระจายเป็นวงกว้าง เก้า ใน สิบเอ็ด sectors กลุ่มโลหะและเหมืองแร่ outperform นักกลยุทธ์ KTAM ยืนยันผลการเฝ้าสังเกตตลาดหลัง ยู เอส ซี พี ไอ ผ่านไป หนึ่ง สัปดาห์ ไม่มีอะไรใหม่ เป็นเพียงการทำงานของ Data Dependent คือ หนึ่งใน สาม สมมติฐานที่เราวางไว้ ประกอบด้วย Higher for longer Data Dependent Below Trend ยู เอส Growth นำมาซึ่งกลยุทธ์ปัจจุบัน เน้นหุ้นราคาถูก พี อี ต่ำ มีสตอรี่การเติบโตหรือฟื้นตัวตอนนี้หรือเร็วๆนี้ ด้วยปัจจัยขับเคลื่อนที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐขาลง ตลาดตกใจ Price in ปรับเส้นทางขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องที่ดี เพราะเปิดช่องให้ประเมินข้อมูลใหม่ๆที่จะเข้ามาในทางผ่อนคลายง่ายขึ้น วี เอ็น Index ร่วงหนักเมื่อวานค่ะ โดยไร้ข่าวที่น่าจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิครั้งแรกใน ห้า วันทำการ ย้ำ ซื้อสะสม เค ที Energy เค ที Mining เค ที เวียดนาม และ เค ที A Shares ค่ะ มาดูกันถึงการเข้าหาตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นเล็กน้อย แต่ยังมอง upside จำกัดจากแรงกดดัน ปัจจัยสำคัญภายนอก คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดกลางสัปดาห์นี้ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบหกบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าตามทิศทางสกุลเงินในภูมิภาค ซึ่งนำโดยเงินหยวนของจีนที่อ่อนค่ามากสุดในภูมิภาค ระหว่างวันเงินบาทอ่อนค่าไปแตะ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งยังมีแรงซื้อดอลลาร์เข้ามาต่อเนื่อง ทางฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน หลังจากประธานาธิบดีคุณโจไบเดน ผู้นำสหรัฐประกาศว่า สหรัฐพร้อมจะปกป้องไต้หวันจากการรุกราน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันผู้สูงอายุ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด ซึ่งจะมีการแถลงในวันพุธตามเวลาสหรัฐ หรือในช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสตามเวลาไทย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันสิบเก้าจุดหกแปด จุด บวก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สอง จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงในวันจันทร์ หลังการซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวน ขณะที่นักลงทุนรอผลการประชุมเฟดในวันพุธนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างมาก รวมไปถึงการประชุมของธนาคารกลางอื่นๆในสัปดาห์นี้ค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันหกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามจุดสองสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นอังกฤษปิดทำการเนื่องในรัฐพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทางฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยค่ะเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดซึ่งจะมีการแถลงในวันพุธตามเวลาสหรัฐ หรือในช่วงเช้าตรู่ของพฤหัสตามเวลาไทย ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าดอลลาร์เจ็ดสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัว อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะทำให้เศรษฐกิจเผชิญภาวะถดถอย และส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ และความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ